ม่เพิ่งถูกวางในโลงศพ ลูกชายกตัญญูถือลูกโป่งพวงหนึ่งไปที่ห้องเก็บศพเพื่อพบแม่เป็นครั้งสุดท้าย เพราะเขาเพิ่งชนรถคนอื่นจนตาย มีทางเดียวคือเอาศพนี้ใส่โลงศพแม่ จากนั้นเขาก็สามารถทำลายหลักฐานทั้งหมดได้ รอจนกว่ายามจะเปิดประตูออกมา ชายคนนี้ปล่อยลูกโป่งในมือบังกล้อง หลังจากบอกลาแม่ ชายคนนี้ปิดประตูตามหลังเขา แล้วถอดฝาครอบช่องระบายอากาศออก ใช้ของเล่นควบคุมระยะไกล ดึงเชือกเพื่อลากลำตัวไปด้วย เขาคิดว่าแผนนี้สมบูรณ์แบบแล้ว แต่วินาทีต่อมาเขาทำผิดพลาด ทำให้รถของเล่นมีเสียง ทันใดนั้นนางพยาบาลที่ยืนอยู่ข้างนอกก็ได้ยินเข้า เธอโผล่หน้าเข้ามาตรวจ ทันเวลาได้ยินเสียงกรูตก เธอคิดว่ามีผีอยู่ข้างใน กลัวมากจึงรีบวิ่งหนีไป ผู้ชายคนนี้ได้ยินเสียงฝีเท้าข้างนอก รีบเปิดฝาโลงแม่ทันเวลาที่เขาขอโทษแม่ของเขา จากนั้นล็อกประตูก็ขยับ ปรากฏว่าพยาบาลเรียกปกเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ดูเหมือนจะเปิดประตูไม่ได้ เขาขอให้เพื่อนร่วมงานตรวจสอบกล้องภายใน โชคดีที่ชายคนนั้นเตรียมการไว้ล่วงหน้า หน้าจอการตรวจสอบถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ พวกเขาจึงต้องจากไป รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายหลัง ขณะที่ชายคนนี้พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเอื้อมมือไปหาของเล่น แต่เนื่องจากแขนของเขาสั้นเขาจึงเอื้อมไม่ถึง ด้วยความสิ้นหวังชายคนนี้จึงต้องวิ่งไปหาเครื่องมือ มีไม้กางเขนบนฝาโลง เขาหยิบไม้กางเขนขึ้นมาและหยิบของเล่นขึ้นมา จากนั้นดึงเชือกด้วยแรงทั้งหมด โชคดีที่สามารถดึงร่างออกมาได้ในที่สุด แล้วเอาไปใส่โลงศพแม่ มองดูนาฬิกาก็เกือบ 12 นาฬิกาแล้ว ชายคนนั้นรีบถอดรองเท้าหนังที่เน่าเหม็นเพื่อตอกโลงศพ แต่หลังจากที่เขาทำเสร็จเขาก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ กลายเป็นว่าเขาลืมหยิบโทรศัพท์ของศพออกมา ทันใดนั้นเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เขาอยากถอดรองเท้าและแงะโลงศพ แต่ในขณะนี้ผู้ไว้ทุกข์กำลังเข้ามาอย่างช้าๆ ตอนนี้เขาต้องขอความช่วยเหลือจากแม่ที่ตายไปแล้วเท่านั้น ลูกกตัญญูเปิดโลงศพแม่แล้วซ่อนคนที่เขาชนตายไว้ข้างใน แต่เขาลืมสิ่งสำคัญไปอย่างหนึ่ง คือการลืมหยิบโทรศัพท์ของผู้ตายออกมา ขณะที่เขากำลังจะแงะโลงศพแม่เพื่อรับโทรศัพท์ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของห้องเก็บศพข้างนอก ชายคนนี้ร้องขอวิญญาณของแม่ของเขาในสวรรค์อย่างสิ้นหวังให้ช่วยเขา เมื่อผู้จัดการศพเดินเข้ามา เสียงโทรศัพท์หยุดกระทันหันเช้าวันต่อมาโลงศพของแม่ถูกฝังลงดิน ชายคนนี้ร้องไห้จนหัวใจสลาย เมื่อเห็นเช่นนี้คนที่ทำพิธีศพก็อดไม่ได้ที่จะเศร้าใจเป็นลูกตัญญูจริงๆ เพื่อไม่ให้เกิดความสงสัย เขาจงใจให้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ จากนั้นขับรถไปที่ร้านซ่อมรถยนต์เพื่อทำการซ่อมอย่างถูกต้อง ยังคิดว่าเรื่องที่เขาขับรถชนคนตาย จบลงที่นี่ โดยไม่คาดคิดเมื่อเขาไปทำงานที่สถานีตำรวจก็รับคดีฆ่าคนตายฆาตกรคือคนเดียวกับที่เขาฆ่าเมื่อคืนนี้ เพื่อไม่ให้ใครรู้จัก เขาต้องแสร้งทำเป็นว่าอยู่กับเพื่อนร่วมงานเพื่อจับคนร้าย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสถานที่แห่งนี้ปราศจากผู้คน เมื่อพวกเขากำลังจะจากไป สายตาของชายคนนั้นก็หันไปหาสุนัขตัวหนึ่ง เพราะเมื่อคืนเขาชนคนตาย สุนัขตัวนี้ก็อยู่ด้วย เขาตามสุนัขไปตรวจสอบ ผลพบพื้นผิวถนนล้อของเขามีรอยหลงเหลืออยู่ ขณะที่เขาสังเกตฉากอย่างระมัดระวัง ดูว่ามีเงื่อนงำอะไรอีกไหม จากนั้นพบว่ามีกล้องวงจรปิดที่สี่แยกห่างไกลนี้ เขารีบขอให้มอนิเตอร์ตรวจสอบสี่แยก แต่โชคดีที่เขาขับเร็วเกินกว่าที่กล้องจะจับได้ คิดว่าเรื่องนี้กำลังจะจบลง จู่ๆวันหนึ่งเขาก็ได้รับโทรศัพท์ อีกฝ่ายบอกว่าเมื่อวานเห็นเขาถูกแทงตาย บนศพยังมีข้าวของของเขาด้วย แล้วสั่งให้เขานำศพกลับมา มิฉะนั้นเขาจะถูกลงโทษอย่างเหมาะสม เพราะจะทำให้เห็นชัดว่าในกายนั้นมีสิ่งมีค่าอยู่ ชายคนนี้ขุดหลุมฝังศพแม่ของเขาในตอนกลางคืนดึงศพออกมา ลูกชายอกตัญญูขุดหลุมศพแม่กลางดึก ลากร่างที่เขาชนรถตายออกมา ไม่เป็นไรถ้าไม่ดึงออก ดึงออกมาแล้วจะแปลกใจ ปรากฏว่าชายคนนี้มีรูกระสุนสองรูปหน้าร่างกาย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาถูกกำหนดให้ตาย เขาหยิบโทรศัพท์ของผู้ตายออกมาเพื่อหาเบาะแส แต่ทันทีที่เขาเปิดโทรศัพท์ชายลึกลับก็โทรมา เขาอยากจะถามว่าอีกฝ่ายเป็นใคร แต่จู่ๆเขาก็วางสายทันที เพื่อค้นหาว่าชายลึกลับคนนั้นคือใคร ผู้ชายสแกนรหัสโทรศัพท์บอกให้เพื่อนร่วมงานตรวจสอบ และค้นหาตัวตนที่แท้จริงของบุคคลนี้ ปรากฏว่าชายลึกลับเป็น FBI ทุกครั้งที่เขาได้อะไรมา จะขายอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าได้รับเงินกองอยู่ที่ชั้นใต้ดิน แต่วันหนึ่งกุญแจห้องนิรภัยถูกขโมย และโจรก็คือคนที่ถูกหัวหน้าผู้ชายขับรถชนตาย ผู้ชายคนนี้สันนิษฐานว่ากุญแจยังคงอยู่บนตัวเขา จึงค้นหาร่างกายของเขา แน่นอนว่าก็พบกุญแจห้องนิรภัยด้วย ตอนที่เขามีความสุข ทันใดนั้นเพื่อนร่วมงานก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลัง ปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานของเขาพบเรื่องของเขาจากกล้องแล้ว ในตอนที่เพื่อนร่วมงานกำลังจะส่งตัวเขาเข้าไป ทันใดนั้นชายลึกลับก็โทรหาเขา พอลงจากรถก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา จากนั้นคอนเทนเนอร์ก็ตกลงมาจากท้องฟ้า บดขยี้เพื่อนร่วมงานทันที ชายลึกลับขู่ให้ชายคนนั้นมอบศพให้เร็วที่สุด หากไม่เป็นเช่นนั้นคนต่อไปที่จะต้องตายก็คือลูกสาวของเขา เพื่อความปลอดภัยของลูกสาว เขาขอให้ครอบครัวย้ายกลับไปบ้านเกิด จากนั้นพบระเบิดขนาดเล็กนำศพไปให้ชายลึกลับ ทันใดนั้นชายลึกลับก็เดินจากไป ชายคนนี้กดสวิตช์ระเบิด ระเบิดร่างของชายลึกลับ คิดว่ามันจบลงแล้ว แต่เมื่อกลับถึงบ้าน ชายลึกลับคนนี้มาที่ประตู เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องฆ่าเขา จากนั้นเขาก็ไปที่สถานีตำรวจและมอบตัว แต่เขาพ้นผิด เพราะกองปราบต้องการรักษาภาพลักษณ์ของตำรวจ จึงวางทุกอย่างลง และชายคนนี้เลือกที่จะลาออกและออกจากเมือง แต่เมื่อเขาพาครอบครัวไปเยี่ยมหลุมฝังศพของแม่ ก็พบว่าของเล่นในมือลูกสาว คือกุญแจสู่ห้องนิรภัย ตอนจบของเรื่อง ชายสวมแว่นกันแดดไปที่ห้องนิรภัย แต่เมื่อเขาเปิดประตูเขาก็ตะลึงงันไปเสียหมด ภายในห้องเต็มไปด้วยเงิน ตอนจบของหนัง ไม่มีการเปิดเผยว่าเขาจะทำอะไรกับเงิน แต่เชื่อมั่นว่าเพื่อความปลอดภัยของครอบครัว เขาจะไม่แตะต้องสิ่งของที่ไม่ใช่ของเขาอย่างนี้